สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นภาคแยกของเรื่องราวเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ คือช่วงที่ผ่านมานะครับ ในโหนกระแสจะมีการพูดคุยเรื่องของหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่มีความเกี่ยวข้องกับ วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ในแง่ที่แบบไม่ใช้คำว่า มีเรื่องของผลประโยชน์มา และสิ่งที่สังคมจับตาคือเรื่องของการที่หมอบีใช้ชื่อของเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุหรือหลวงพ่ออลงกตนะครับ ในการแบบเปิดบัญชีรับบริจาค แต่ปรากฏว่า มันมีเรื่องของใบอนุโมทนาบุญเข้ามาที่ตามความหมายหรือตามการเชิญชวนในหลายๆโปรเจกต์มันมีความใช้คำว่า อย่างคำว่ากฐินคนก็จะเข้าใจว่าเงินมันต้องตรงสู่วัดไม่ใช่ตรงหาหลวงพ่อนะครับ ประมาณนั้นก็เลยแบบตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการแบบ เอ่อเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งในทางกฎหมาย เอ่อตำรวจยังไม่ใช้คำว่ายังไม่ได้เรียกหมอบีไปสอบสวนนะครับ แต่ทางหมอบีไปพบตำรวจก็คือเหมือนเป็นใช้คำว่าไปให้การให้ข้อมูลกับทางตำรวจเองนะครับ แล้วก็ทุกอย่างตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ระหว่างที่วันนี้พี่หมวยแทนพี่หนุ่มนะครับ ระหว่างที่มีการดำเนินรายการเนี่ยทางพี่หมวยก็ทางทีมงานก็แจ้งพี่หมวยนะครับ ว่าตอนนี้หลวงพ่ออลงกตลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุแล้วนะครับ คือ ให้ขั้นตอนการสืบสวนเนี่ยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแบบ ดูแลเรื่องการสืบสวนนะครับ แล้วก็ประเด็นของวันนี้จะเป็นเรื่องของพี่ๆแท็กซี่นะครับ คือพี่ๆที่มาเนี่ยจะเป็นเหมือนพี่ๆแท็กซี่ที่เป็นแบบจิตอาสานะครับ รับส่งผู้ป่วย รับส่งคนยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเล่าเรื่องให้ฟังประเด็นสำคัญคือเรื่องของคำว่าตู้บุญ ก็คือตู้บุญเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโครงการที่เหมือนนึกถึงกล่องบริจาคนะครับ แล้วมันจะมีโลโก้ ก็คือจะมีการใช้ ภาพอ้างอิงของ หลวงพ่ออลงกตนั่นเองนะครับ ก็คือต้นทางอ่ะจะเป็นเหมือนแบบ ตัวประธานของแท็กซี่สักสักมันจริงๆมันมีหลายเหมือนน่าจะมีหลายบริษัทนะครับ ของของบริษัทเนี้ย เอ่อมาบอกว่าเนี่ยให้เอาให้เอากล่องบริจาคเนี่ยไปติดในไปห้อยตรงใน ในแท็กซี่นะครับ เพื่อจะแบบให้ผู้โดยสารเนี่ย บริจาคกันแล้วก็จะได้แบบช่วย เอ่อ เอาเงินเนี่ยไปช่วยแบบผู้ป่วย เอช ไอ วี เด็กยากไร้ประมาณนั้นนะครับ ก็คือไว้ในตู้ไอ้ไว้ในรถ แล้วคราวนี้มันก็มีคนบริจาคมาใช่ไหมครับ แล้วพี่แท็กซี่ ที่ชื่อพี่เดี่ยวเนี่ยแกก็แบบ แกบอกอุ๊ยแป๊บเดียวน่าจะอาทิตย์เดียวอ่ะแบบเต็มกล่องแน่นมากนะครับ แต่สิ่งที่ แกไม่โอเคเลยก็คือมันจะมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกคือ กับกับพี่ๆแท็กซี่ที่เป็นจิตอาสาหลายๆท่านนะครับ บอกว่าเหมือนกับพอเราไป เราบอกว่าเราเป็นจิตอาสา แต่พอเราไปตั้งกล่องรับบริจาคในรถอ่ะ คนที่ ใช้บริการที่ที่เขาแบบเหมือนมาใช้บริการฟรีเพราะเขายากไร้หรืออะไรเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันมาใช้บริการนะแล้วฉันต้องฉันต้องแบบ หยอดตู้หรือเปล่าเป็นการบังคับไปในตัวหรือเปล่าซึ่งทางพี่ๆเจ้าก็จะมีบางท่านที่เขาไม่โอเคตั้งแต่แรกที่แบบจะเอาแขวนตู้ไว้ในในรถนะครับประมาณนั้นส่วนพี่เดี่ยวเนี่ยด้วยความที่แกไปได้ข้อมูลหรือว่าทางตัว ประธานคนเนี้ย บอกว่า กล่องรับบริจาค ทั้งหมดเนี่ยที่ได้มาจากหลายๆแท็กซี่หลายๆคันเนี่ยจะมีการหักเปอร์เซ็นต์คือหักไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้วัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยแกไม่โอเค แกบอกว่าเหมือนกับคนที่เขาตั้งใจทำบุญอ่ะเพราะเขาอ่านแล้วว่าเฮ้ยจุดประสงค์ของการทำบุญนั้นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อผู้ป่วยเพื่อเด็กยากไร้อะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่ามันมีการหักการบริหารจัดการตรงนี้ซึ่งทางตัวประธานเนี่ยบอกว่า ได้มีการอันนี้เป็นข้อมูลนะครับว่ายังไม่มีการฟันธงทั้งสิ้นว่า เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าบอกว่าหลวงพ่ออนุมัติให้ทำแบบนี้ มันก็เลยมีการทำแบบนี้โดยโดยที่พี่เดี่ยวเนี่ยแกแกไม่โอเคแกก็เลยบอกงั้นงั้นไม่ทำละผมขอไม่เอาไม่เอาตู้นี้ละแต่ไอ้ตู้เนี่ยมันยังมีการแบบเหมือนจำหน่ายใช้คำว่าใช้คำว่าแจกจ่ายไปสู่ เพื่อนๆแท็กซี่ด้วยกันนะครับซึ่งมีพี่จิตอาสาคนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยมีคนชวนเหมือนกันพอเปิดท้ายตู้มาโอ้โหเต็มท้ายรถไปหมดนะครับซึ่งแกก็แกก็ไม่เอาอะไรเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่า มันก็จะย้อนกลับมาที่ทางเหมือนกับ รายการโหนกระแสที่ผ่านมาเรื่องของหมอบีที่บอกว่า คนตั้งใจทำบุญเพื่อจะซื้อโคนมแต่ปรากฏว่า ใบเสร็จออกมาว่าสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งเหมือนกับมันไม่ตรงจุดประสงค์ ที่ที่คนทำบุญต้องการนะครับประมาณนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าอันเนี้ย มันยังมีโครงการนี้อยู่ รวมไปถึงตู้ที่อยู่ในตามห้างร้านต่างๆนะครับดังนั้นมันก็เลยแบบ ทำให้แบบ จะแล้วกับมันมันจะมีคำหนึ่งเขาว่าก็ตู้ผีตู้ผีคืออาจจะเป็นอันนี้ก็จากคำบอกเล่านะครับว่าอาจจะเป็นตู้ปลอมก็ได้ที่จะแบบ มันจะใช้คำว่าจะตรวจสอบกันยังไงที่ว่า เงินที่เราทำบุญตามหยอดตู้ต่างๆเนี่ย มันจะตรงไปสู่ จุดหมายปลายทางที่เราต้องการจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น มุมมองหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่ ที่เราได้จากวันนี้นะครับแล้วก็ทางพี่แท็กซี่ก็บอกว่าอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเวรกรรม <laughs> ด้วยเพราะแกบอกแกก็เตือนประธานคนเก่าที่ที่ทำแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะอย่างเงี้ยมันแบบ มันจะเป็นเวรกรรมแล้วที่แกเรื่องที่แกเล่านั้นแกก็บอกว่า ละอ่อนแล้วมันมีเรื่องของการแบบเหมือนร่ำรวยผิดปกติซื้อที่ซื้อทางอ๋อแล้วไอ้ตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีการบอกว่า เอ่อเอาไปลงทุนเอาไปซื้อแท็กซี่ใหม่เอาไปปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ยซึ่งก็มันก็ยิ่งไม่ถูกวัตถุประสงค์ใหญ่นะครับแล้วก็บอกว่า ก็ เวรกรรมมันก็มีจริงแหละเพราะประธานคนนี้ก็แบบเสียชีวิตเร็วนะครับประมาณนั้นหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเนี้ย ก็ก็ก็ตายเร็วอะไรเงี้ยนะครับอันนี้นี่คือประเด็นของพี่แท็กซี่อีกอันนึงคือ ทางตัว เลขาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะไปหาหลวงพ่อเองและได้มีการพูดคุยประมาณชั่วโมงครึ่งสาระสำคัญก็คือเหมือนกับ ก็ฟังข้อมูลจากฝั่งหลวงพ่อในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายก็คือต้องรอทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องตรวจสอบเรื่องของบัญชีนะครับถึงจะแบบถึงจะฟันได้ว่าอะไรมันจะเป็นยังไงแล้วก็ข้อมูลจากความรู้จากทนายแก้วนะครับว่า ไอ้ตู้บุญเนี่ยสมมุติว่าถ้ามันมีการ ใช้คำว่าถ้ามันมีการหักจริงๆเจ็ดสิบ สามสิบอันเนี้ยมันถือว่าเป็นการ ยักยอกทรัพย์ มันผิดกฎหมายนะครับว่าเหมือนกับ ตัวกล่องถ้าไม่งั้นกล่องมันต้องเขียนให้ชัดเจนว่าวัดเจ็ดสิบ อ่าแท็กซี่สามสิบอย่างเงี้ยมันถึงแบบเหมือนกับบอกให้คนทำตั้งแต่แรกรู้ว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรแต่พอไม่บอกเงี้ยมันก็คือเหมือนกับว่า เป็นทั้งเรื่องของฉ้อโกงยักยอกทรัพย์ด้วยนะครับก็คือของวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ